ครับขอกราบสวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านทุกท่านนะครับผมบรรยากาศช่วงดึกๆช่วงมืดๆเนาะก็มีเซียนนะครับเป็นครั้งแรกที่ทางช่องได้มีโอกาสได้มาถ่ายทำท่านเนาะคือท่านบอกว่าเลขวิ่งเนี่ยท่านยังไม่เคยหลุดเลยแต่ว่าจับคู่มีบ้างนะครับเนาะครับเป็นเซียนเขาเรียกว่าเซียนอะไรนะเซียนฝั่งธนนะครับเซียนฝั่งธนเป็นครั้งแรกเนาะเดี๋ยวเราไปรับชมรับฟังไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับท่านบอกว่าท่านไม่เคยหลุดนะเออก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางนะครับ คือท่านโทรมาพอดีทางแอดมินก็ตั้งกล้องกันแทบไม่ทันเลยนะครับขออนุญาตนะครับในความไม่สะดวกนะครับผมเพราะว่ามันเป็นช่วงเวลากลางคืนเนาะไปโอเคครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปพูดคุยสอบถามแนวทางของเซียนฝั่งธนกันครับผม
ได้ครับ
เอาพี่ไอ สูตรสูตรพี่นี่คือ สูตรเป็นเลขสูตรหรือว่าเลขฝันครับผม
ลูกคำเลขเลขคำนวณครับ
เป็นเลขคำนวณ
ครับ
อันนี้เซียนอะไรครับผม
ฝั่งธนครับ
เซียนฝั่งธนนะครับ
ครับ
เข้าบ่อยไหมครับเซียนครับเพิ่งครั้งแรกเนาะ
ผมเพิ่งจะเริ่มทำครับ
เคยเคยทำมาก่อนไหม
เคยทำแต่ไม่ได้ลงครับ
อ๋อสสถิติเก่าเป็นยังไงครับเซียนครับ
มันก็เข้าบ้างหลุดบ้างอะครับ มันก็ตามปกติคิดหวยอะครับ
โอ้
แต่ถ้าหลุดก็คือเข้าแต่เลขวิ่ง
แต่เลขวิ่งนี่หลุดหลุดไหมครับ
ไม่หลุดครับ
เลขวิ่งไม่เคยหลุดเลยเหรอครับผม
มันจะสลับล่างกับบน
อ๋อก็คือว่า
และ
เราให้ล่างมันจะไปออกบนอย่างนี้เหรอครับ
ครับ ไม่หมายถึงเลขวิ่งเนี่ย มันบางทีก็เข้าบนบางบางงวดก็เข้าล่างครับสลับกัน
อ๋อ อ๋อ หลักหน่วยหรือหลักสิบครับผม
แต่ อ๋อ มันไม่ไม่จำกัดหลักครับ
ครับมันสามารถมาได้หมดใช่ไหมครับ
ใช่
โอ้อันนี้คือเซียนฝั่งธนเนาะ
มี มีอยู่งวดหนึ่งที่ผมไม่ได้ลงมันเข้าสามตัวบนตรงๆ แล้วก็สองตัวล่างแล้วก็วิ่งล่างวิ่งวนเข้าหมดเลย
ครับโอ
ช่วง้ช่วงนั้นผมไม่ไม่ไม่มีช่องลง
ครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ได้มาออกช่องเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
เมื่องวดที่แล้วเข้าไหมครับเซียนครับผม
เข้าสองตัวครับถ้าตัดเล่น ผมจะให้สามตัวบน
ครับ
แต่มันเป็นเจ็ดสามสี่มันออกแปด
โอ้ย แปดสี่สาม
ครับ ถ้าใครไปตัดสามตัวไอ้สองตัวเล่นก็เข้าครับ
ก็เข้าอยู่เนาะ
เพราะว่าเพราะหวยผมมันจะมีแค่สามหางสองตัว
ครับ แต่ว่าจับคู่เนี่ยคือหลุดคือมีหลุดใช่ไหมครับแต่ว่าวิ่งเนี่ยยังไม่เคยหลุดเลยใช่ไหมครับ
ครับ
ปีหกเจ็ดนี่ยังไม่หลุดเลยเหรอครับผม วิ่งเนี่ยฮะ
มันมันก็มีบางงวดครับหลุด
ก็
แต่ว่าน้อยน้อย
หลุดน้อยใช่ไหมครับ
ครับ
อืมโอ้มาเจอเซียนนะครับผม <laughs> เห็นเซียนโทรมาหาผมตั้งแต่ตอนกลางวันแล้วเนาะ
ครับ
ครับก็คือเซียนทำงานอยู่อยู่ฝั่งธนใช่ไหมครับผม
อ๋อบ้านเกิดอยู่ฝั่งธนเลยครับ
อ๋อ ครับก็คืออยากจะมาแบ่งปัน เอฟ ซี เนาะเซียนเนาะ
ครับผม
ครับ งวดนี้งวดนี้วิ่งตัวไหนครับผมงวดนี้
ข้างบนวิ่งศูนย์ครับ
โอ้ วิ่งศูนย์
ครับรองหก
รองหก
ครับ
ครับ
ตัวสามตัวมีศูนย์แปดสี่ครับ
ศูนย์แปดสี่ครับผม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์แปดสาม
ศูนย์สามสี่ครับ
ศูนย์สามสี่
แล้วก็แปดสองหก
แปดสองหก
สี่สองหก
สี่สองหก
สามสองหกครับ
สามสองหก
ตัวเน้นคือศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
กับแปดสองหกครับ
กับแปดสองหก
ข้างล่างวิ่งหนึ่งครับ
ข้างล่างวิ่งหนึ่ง
รองสองครับ
รองสอง
ครับมีหนึ่งศูนย์
มีหนึ่งศูนย์
หนึ่งสี่
หนึ่งสี่
หนึ่งห้าครับ
หนึ่งห้า
เอ่อสองสี่
สองสี่
เจ็ดสอง
เจ็ดสอง
สองแปด
สองแปด
ตัวเด่นมีหนึ่งศูนย์กับเจ็ดสองครับ
หนึ่งศูนย์กับเจ็ดสอง
ครับผม
อืมอันนี้เป็นเซียน ฝั่งธนนะครับ
ถ้า ถ้า เอฟ ซี จะตัดเล่นสองตัวข้างบนก็ได้ครับ
ก็คือว่าตัดด้วยใช่ไหมครับเซียนครับ
ไม่ให้ให้ เอฟ ซี ตัดเองเพราะผมไม่ได้ให้สองตัวถ้าจะตัดก็มีอยู่สามหางเอง
มีตัวไหนบ้างครับที่เน้น
ก็มีก็มีแปดสี่แปดสามสามสี่สองหกสี่หางครับวันนี้
โอ้ก็คือว่าให้ตัดเอาดีกว่าเนาะเซียนเนาะ
ให้ก็ตัดเองครับ
ครับอืมมันมันมันจะได้ไม่เยอะนะครับผม
ครับ
ตัดเอานะครับแต่ว่าวิ่งวิ่งนี่คือยังไม่หลุดเนาะ
ยังครับงวดที่แล้วฟันวิ่งสี่ไปเข้าสี่
เข้าสี่
งวดที่แล้วฟันสี่บนครับ
ครับสี่บน ออก
ครับมั่นใจ
ออกออกออกแปดสี่สามเนาะ
ครับวันนี้ผมก็มั่นใจศูนย์บนอีก
ศูนย์บนใช่ไหมครับ
ครับครับ
ส่วนมากสถิติเนาะเซียนเนาะขออนุญาตถามเนาะสถิติอ่าเลขวิ่งของเซียนเนี่ยส่วนมากจะมาหลักหน่วยหรือว่าหลักสิบเยอะกว่ากันครับผมหรือว่าหลักร้อยครับ
ส่วนมากจะเป็นสิบกว่าหน่วยครับ
สิบหน่วยเนาะ
ครับ
อืมก็คือว่ายังไม่เคยหลุดนะครับแต่แต่ก็มีบ้างแต่แต่ก็มีบ้างนะครับแต่จับคู่ก็หลุดบ้างนะครับ
ครับ ครับ
ครับสำหรับ เอฟ ซี อยากจะทักหาอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมครับผม
ได้ครับเบอร์ศูนย์หกสองครับถ้าเขาจะเอาชุดเต็ม
ครับผม อ๋อมีมีชุดเต็มอยู่ใช่ไหมเซียน
ครับ มันจะเยอะถ้าลง
อ๋อเอาเดี๋ยวทักหาเซียนเลยนะครับผมเซียนเซียน
ครับศูนย์หกสองครับ
อาเซียนบอกเลยครับ
ศูนย์หกสองครับ
ครับผม
เก้าเก้าหกศูนย์
ครับ
หกสองห้าห้าครับ
ครับเซียนฝั่งธน
ฝั่งธนครับ ครับ
เซียนฝั่งธนโอ้ยชื่อนี้ดังนะเซียนชื่อเซียนฝั่งธนเนี่ยครับมีหลายเซียนหรือเปล่าครับ
มีมีคนเดียวครับ
มีคนเดียวใช่ไหม
ครับ
<laughs> ก็คือว่าอยากแบ่งปันเนาะเซียนเนาะ
ครับ
ก็เป็นครั้งแรกที่เราได้มีโอกาสได้โทรสัมภาษณ์กันเนาะเซียนเนาะงวดงวดนี้ขอให้ปังๆนะครับเซียน
ครับผม ครับ
ก็คือวิ่งศูนย์กับหกนะครับบนล่างวิ่งหนึ่งกับสอง
ครับ
ระหว่างบนกับล่างนี่จะมาอันไหนมากกว่ากันครับ
มันก็ห้าสิบห้าสิบครับ
ก็คือครึ่งครึ่งเลยเนาะผ่าครึ่งเลย
ครับ ครับ
ครับผมก็เป็นแนวทางหรือว่าใครอยากได้ชุดเต็มก็สามารถทักหาเซียนได้หรือว่าใครอยู่แถวอ่าฝั่งธนก็ทักลองทักหาเซียนดูนะครับเนาะ
ครับ
ครับก็เป็นแนวทางนะครับเซียนเป็นสูตรคำนวณนะครับผม
ครับผม
ก็เป็นครั้งแรกนะครับที่ได้มีโอกาสได้คุยกันเนาะเซียนเนาะ
ครับผม
ครับยังไงก็ขอขอบคุณครับผมสำหรับแนวทางนะครับเซียน
ครับ ขอให้ เอฟ ซี และ
ครับ
โอปอ
ครับผม
รวยๆทุกคนครับ
สาธุครับผมครับ
ครับครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับครับอันนี้ก็เป็นแนวทางนะครับผมเป็นแนวทางของเซียนอ่าฝั่งธนนะครับผมคือตั้งกล้องกันแทบไม่ทันเลยนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าตอนนี้แอดมินก็อยู่ในรถนะก็คือว่าเซียนโทรมาบอกว่าอยากแบ่งปันมากเลยนะครับก็เอายังไงก็เอาเอาตามนี้แล้วกันนะฮะยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับผมเวลาไหนถ้าเกิดเรามีแนวทางเด็ดๆดีๆเราก็จะนำเสนอฝากพ่อพ่อแม่แม่ทางบ้านนะครับโอเคครับเดี๋ยวเรามาดูตัวเลขกันเนาะว่าจะมีตัวไหนบ้างนะครับสำหรับเซียนครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศช่วงดึกๆนะครับ เอฟ ซี ครับก็ขอโทษขออภัยในความไม่สะดวกเนาะเพราะว่าเซียนท่านก็ทำงานนะครับผมว่างก็ช่วงนี้แหละครับผมช่วงทุ่มหนึ่งสองทุ่มนี่นะครับผมท่านก็ว่างนะครับถ้าช่วงเช้าก็ประมาณสักหกโมงนู่นแหละครับหกโมงตีห้าหกโมงนู่นแหละครับก็นัดกันมันก็จะไม่ไหวนะครับเนาะมันบางทีทางแอดมินก็จะไม่ว่างนะครับก็ขออนุญาตสัมภาษณ์ไปเลยนะครับ นี่นะครับผมเป็นชุดบนนะครับ แล้วก็ชุดล่างนะครับสำหรับเลขวิ่งยังไม่หลุดนะครับ ส่วนจับคู่ก็มีบ้างนะครับ ยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นสำหรับแนวทางเซียนฝั่งธนนะครับ วิ่งยังไม่หลุดนะครับเนาะ ครับเอายังไงคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ